สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อจะมาชวนทำผัดผักบุ้งหมูสับ ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆ แต่รสชาติเด็ดมากเลยค่ะ ใครที่ชอบทานผักบุ้งต้องลองเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ เปิดไฟกลาง ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วรอให้น้ำมันร้อนสักครู่ จากนั้นใส่พริกกับกระเทียมโขลกลงไป ผัดให้หอม กลิ่นพริกกับกระเทียมแบบนี้ จะทำให้ผัดผักบุ้งของเราอร่อยขึ้นเยอะเลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่ทานเผ็ด สามารถลดพริกได้ หรือจะใช้กระเทียมอย่างเดียวก็ได้นะคะ จากนั้นใส่หมูสับลงไป ผัดให้หมูเริ่มเปลี่ยนสี สุกประมาณ 50% รอบนี้พี่อ้อใส่หมูสับ หรือบางทีอาจจะใส่กุ้งแทนก็ได้นะคะ ระหว่างผัดถ้าแห้งเกินไป ให้เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เต้าเจี้ยวทำให้ผัดผักบุ้งของเรามีรสเค็มและหอมค่ะ สุดท้ายใส่น้ำตาลนิดหน่อย ประมาณ 1 ช้อนชา แค่พอตัดรสเค็มค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างสุกกลมกล่อมเข้ากันดี จากนั้นลองชิมรสชาติดู และสามารถเพิ่มเติมรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ได้เวลาใส่พระเอกของเราแล้วค่ะ ผักบุ้งหั่นสดๆ 300 กรัม วันนี้พี่อ้อใช้เป็นผักบุ้งแก้วจากสวนของพี่อ้อเองค่ะ ส่วนถ้าใครมีผักบุ้งจีนก็สามารถใช้ผักบุ้งจีนได้เหมือนกันค่ะ ระหว่างนี้ให้ใช้ไฟแรง ผัดเร็วๆ ไม่เกิน1 นาที ไม่อย่างนั้นผักบุ้งจะสุกเกินไปและไม่กรอบอร่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันสวยงามน่ากิน ตักใส่จานเสิร์ฟ พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเหาะไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขและอร่อยกับทุกมื้ออาหารนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ